เวลาสี่นัดเนี่ยผมต้องบอกว่าเขาทำบูโน่ บูโน่กลับมามีความมั่นใจกลับมาทำประตูได้ ทำการนาโชจากที่แบบ เล่นแบบ ขาดความมั่นใจทำอูงาเต้กาเซมิโร่ ให้กลับมีชีวิตชีวาเล่นด้วยกันได้ทั้งที่ เอริกเทนฮากอดีตโค้ช เขาทำไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมปลื้มใจรุดก็คือว่า ปลุกแมนยูให้กลับมาเล่นเกมรุกอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า บอกว่าแมนยูเราอาจจะ ที่เห็นหลังๆมาเนี่ยเล่นแบบโต้กลับสวนกลับ แล้วก็เล่นรับมากเกินจนแบบ หลายๆคนอาจจะแบบ ติดภาพว่า เฮ้ยแมนยูในยุคเทนฮากทำไมเล่นแบบกลัวแพ้อย่างนี้ทำไมแบบอย่างนี้ จริงๆถ้ามองอย่างนั้นมันก็ไม่ผิดครับแต่ว่าพอเราเห็นรุด เขามารับเป็นโค้ชชั่วคราวสิ่งที่เขา สวัสดีครับคุณแจ๊สสวัสดีครับคุณ ติมติ๋มครับ ก็นี่แหละครับมันเป็นคำที่เรียกว่าตำนานปลุก กลับมาปลุกให้ปีศาจแบบกลับขึ้นมาถามว่านัดที่เราเจออาจจะไม่ใช่ แมตช์ที่แบบจะมองดูว่าเล่นในบ้านสี่นัดแต่ว่า เหมือนกับว่าเอ่อ รุด ฟานนิสเตลรอยเนี่ยเขามีแผนของเขาที่จะให้แมนยูกลับมายิงประตูได้เยอะขึ้นแต่ในในใจของผมเองก็คิดว่า เฮ้ยเอ่อรุด ฟานนิสเตลรอยเนี่ย เขาเป็นตำนานดาวยิงแมนยูหนึ่งร้อยห้าสิบประตูเขาจะทำมายังไงเพราะว่าคือรุด รู้ดีว่าแมนยูในตอนนั้นน่ะก่อนที่เขาจะมาทำสี่นัดเนี้ย แมนยูอยู่ในช่วงที่ไม่ดีเลยการยิงประตูได้น้อยเสียประตูก็เสีย อันดับ ก็อยู่อันดับที่ แย่ ทำให้เอริกเทนฮากต้องโดนปลด แล้วนักเตะอยู่ในช่วงฟอร์มที่ไม่ดีแล้วก็นักเตะก็ไม่มีความมั่นใจ เราซื้อคูลาเต้มาก็ไม่ค่อยได้ลงนะเราอย่างที่เราเรารู้รู้อยู่แต่ครั้นี้ก็ ในคลิปนี้ในไม่ได้ในในไลน์เนี้ยผมจะขอบคุณรุดตลอดมากๆอ่ะพอยกมาปุ๊บอีกหนึ่งอย่างที่ผมเห็นคือ passion นักเตะของแมนยู เหมือนเขาเขามีความมั่นใจขึ้นเหมือนรูทเนี่ย เข้าไปในศูนย์กลางของของนักเตะทุกคนแล้วก็ คุยกับนักเตะแบบความเข้าใจเหมือนพี่คุยกับน้องแล้วทำให้นักเตะละลายพฤติกรรมออกมาแบบเป็น แบบหลายๆคนก็เห็นนะ ว่า นักเตะทุกคนเอาใจใส่ในรายละเอียดที่รุดบอก คือเห็นว่ารุดเนี่ยเป็นคนต่อให้เป็นเป็นโค้ชชั่วคราวเป็นผู้ช่วยเทนฮาก แต่หนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่รุดมอบให้กับทุกคนถึงแม้จะเป็นผู้ช่วยก็ตามใจ มอบใจให้กับ บรรดานักเตะแมนยูแบบใจซื้อใจอ่ะ แบบ เห็นภาพเวลาที่เขาเปลี่ยนตัวแบบเข้าไปโอบกอดเหมือนกับ เออเล่นดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเปลี่ยนตัวกล้าเปลี่ยนตัวเพราะ